อืม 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 โอเคจัดว่าเด็ดอร่อยนะฮะอร่อยแน่นอน ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะวันนี้เข้าครัวกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ยังอยู่ในครัวของกินไงนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำเมนูยำนะในสไตล์ของกินไงนะฮะในสไตล์ของกินไงเป็นยังไงหนึ่งผักบางชนิดผมไม่ใส่นะฮะแต่ว่าผมจะใส่มันพูดยังไงบอกไม่ถูกต้องไปดูกันเองดีกว่านะครับผมนะฮะก็คือในสไตล์ของกินไงครับก็จะตัดผักบางชนิดออกไปวันนี้อย่างเมนูวันนี้ผมทำยำลูกชิ้นนะครับผมเมนูนี้ผมจะทำขายนะครับก็เลยทำสูตรทำสูตรน้ำขึ้นมานะครับเป็นน้ำน้ำที่ผมทำขึ้นมาทำขึ้นมาเป็นสูตรลับอันนี้ไม่บอกนะแต่ว่ามันก็มีน้ำตาลมีน้ำปลา มีอะไรนี่แหละครับผมมันก็มีเหมือนกันนะแต่บางอย่างที่ผมไม่บอกก็คือมันเป็นอะไรที่สะอาดมากๆมันมีขายตามท้องตลาดทั่วไปผมไม่บอกแล้วกันเนาะมันเป็นสูตรที่ผมที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเลยแล้วมันอร่อยด้วยนะครับวันก่อนทำกินไปแล้วรอบหนึ่งเออรู้สึกว่าสูตรนี้เราน่าจะขายนะมันมันก็เป็นสูตรยำเหมือนกันแหละยำยำยำทั่วไปนี่แหละยำเหมือนยำท้องตลาดนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าของผมก็อาจจะพลิกแพลงนิดหน่อยนะครับในในการใช้น้ำยำนะฮะที่เป็นขอมันเป็นสูตรส่วนตัวแล้วเวลาใครที่กินเข้าไปรับประกันได้ของผมสะอาดแน่นอนครับเพราะผมเป็นห่วงลูกค้านะฮะสะอาดแน่นอนผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับผมว่าผมมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปชมกันเลย ส่วนวัตถุดิบนะครับที่ผมเตรียมไว้วันนี้นะครับก็มีพริกชี้ฟ้านะฮะหั่นนะครับผมแล้วก็ผักชีนะครับมะเขือเทศลูกเล็กนะครับผมขึ้นช่ายครับผมนะฮะหอมใหญ่นะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็รากรากผักชีนะครับจากนั้นก็จะเป็นนี่ครับผมลูกชิ้นนะครับผมนี่นะครับเป็นลูกชิ้นนะครับโอเค โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะต้องมาโขลกเครื่องก่อนนะผมจะนำกระเทียมลงไปพริกลงไปนำพริกลงไปกระเทียมลงไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับผมจากนั้นผมก็จะโขลกนะครับรวมกันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะโขลกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับพอแหลกนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมายำกันครับจากนั้นนะครับผมจะนำสิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับนั่นก็คือครับลูกชิ้นครับลงไปครับ ตามด้วยนะครับ เห็ดหูหนูครับ นะเห็ดหูหนูเติมหน่อยแล้วกัน นี่ อ่ะ อาจจะเยอะก็จะนำหอมใหญ่ลงไปนะครับผมจากนั้นผมก็จะนำมะเขือเทศลงไปเลย นะครับ ขึ้นช่ายนะครับ ลงไป หอมใส่ไปนะครับผม ตามด้วย ผักชี จากนั้นก็นำพริกสดที่ผมหั่นไว้นะครับเป็นชิ้นๆลงไปครับตามด้วยกุ้งนะครับกุ้งแห้งนะครับอ่าลงไปหน่อยอืม โอเคนะครับเยอะไปเดี๋ยวรสเสียนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำเครื่องนะครับที่ผมตำไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปครับ เอาละทีนี้ก็มาถึงสูตรของผมละน้ำยำ นะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวทุกคนจะงงตั้งคำถามให้ทุกคนอีกครับน้ำยำของผมที่ผมปรุงสำเร็จไว้แล้วนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสัก ช้อนช้อนครึ่งดูก่อนแล้วกันเนาะ อืมประมาณนี้ก่อนแล้วกันถ้าจืดเดี๋ยวผมเติมอีก สะอาดแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ นี่นะครับ ลูกชิ้นเนี่ยผมใส่หกลูกนะลูกชิ้นลักบี้ ลูกชิ้นปลาลักบี้นะครับผม อ่า อีกสูตรหนึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการก็คือสามารถ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กินครัวของกินไงอยู่นะบอกว่าอยากให้ยำแบบใส่ปลาร้าเราก็จะใส่ปลาร้าให้อันนี้สูตรนี้ไม่ใส่ปลาร้าผมมีสูตรใส่ปลาร้าอีกเดี๋ยวผมจะมายำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือยำลูกชิ้นนะครับ ยำลูกชิ้นเนี่ยของผมก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับแต่เพียงแต่ว่าผมจะไม่ใส่ผักกะหล่ำลงไปเนาะ เพราะผมมีความรู้สึกว่าผักกะหล่ำเนี่ยมันทำให้รสชาติการของยำเนี่ยมันมันไม่กลมกล่อมนะมันจะสู้เห็ดหูหนูไม่ได้นะผมก็เลยเลือก ตามความชอบนะครับตามความชอบของตัวเองก็คิดว่าเพื่อนๆก็คงดูคลิปนี้แล้วก็คงมีหลายท่านนะอยากจะกินเหมือนผมเหมือนกันตอนนี้ผมน้ำลายแตกแล้วผมขอชิม อ่ะเดี๋ยวผมชิมดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นไงนะฮะ ตอนนี้ ชิมน้ำดูก่อนนะครับไม่รู้น้ำถึงหรือเปล่านะฮะ อืม อืมจิตจัดครับผม จิตจัด ผมเติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าไอ้โอ้ไปเติมทำไมน้ำปลาแล้วก็ลงเครื่องไปดิ <laughs> เดี๋ยวผมเติม เพิ่มอีกหน่อยนะครับผม เพิ่มอีกช้อนหนึ่งนะเพราะมันไปผสมกับน้ำแล้วมันดูมัน น้ำที่ออกจากตัวเห็ดนะฮะ อืม ลองดูอีกครั้งนะ อืมผมว่าขาดเปรี้ยวไปหน่อยอะ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปชอบอาจจะรสนี้ได้เลยชูรสไปหน่อยหนึ่งยำต้องมี อ่าไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเสียรสชาติ โอเค เอาละ อืมโอเค ลงตัวละ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเทใส่จานกันครับผม นี่ฮะ อุ้ย โอเคนะครับเพื่อนๆครับนี่คือยำลูกชิ้นในสไตล์ของกินไงนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็โอเคแล้วเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาชิมนะฮะตักลูกชิ้นก่อนนะครับไปใส่จานนะครับผม ใส่ข้าวนะฮะ อันดับแรกกินเล่นก่อนหนึ่งคำ อืม อืม อร่อย จากนั้นนะครับก็กินกับข้าว ต้องเกี่ยวข้าวด้วย อืม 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 เมื่อกี้ผมลืมถ่ายรูปเพราะผมต้องลงไปในเมนูอาหาร นะครับก็เลย ถ่ายรูปก่อน นะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีรูปภาพยำเป็นของตัวเองนะฮะไม่เอารูปภาพคนอื่นนะส่วนมากใช้รูปภาพตัวเองหมดเลยนะครับผม อืม อร่อย สำหรับลูกค้านะทุกท่านนะครับที่ดูคลิปของผมนะครับนั่นก็คืออาหารผมทำให้ท่านกินนะฮะ ผมบอกแล้วว่าผมเน้นหลักเรื่องความสะอาดนะครับผม ห้องครัวผม บอกได้คำเดียวว่าแมลงวันเข้าไม่ได้นะฮะตายหาหมด <laughs> อืม โอเคจัดว่าเด็ดอร่อยนะฮะอร่อยแน่นอน โอเคนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้เราก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรเพื่อนๆได้ชมกันอีกส่วนวันนี้เราก็คงลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ